จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ดHD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
คำเจริญวิทยาคมกับสนามชัยเขตครับ
คู่นี้กำลังจะเริ่มขึ้นครับ เดินลงสนามแล้วครับตอนนี้
คำเจริญนี่ อยู่ในชุดสีชมพูครับ นี่ครับคำเจริญครับ
ส่วนสนามชัยเขตก็มาในชุดสีน้ำเงินล้วนเนี่ยครับมีขีบขาวคาดมาบ้างเล็กน้อยครับ
สนามชัยเขตนี่แน่นอนฮะ แปดริ้วเลยครับ
ก็ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นี่ถือว่าก็เคยทำผลงานได้ดีอยู่ใช่ไหมครับพี่นัท
ครับ เอาครับ คำเจริญจะได้เป็นฝ่ายเล่นก่อนครับ เดี๋ยวลูกเริ่มเล่นครับ ก็วัดเลยครับวัดระยะสักหน่อยครับแหม่ ยิงข้ามคานออกไปครับ
คำเจริญวิทยาคมนี้ก็จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ส่วนสนามชัยเขตก็แน่นอนครับจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เอาครับดูครับ ทีมใดจะเป็นฝ่ายเข้ารอบครับ สนามชัยเขต ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับ
เอาละครับบอกเพื่อนลงมารับบอลหน่อยครับ แล้วย้อนกลับคืนที่ผู้รักษาประตูเลยครับ เสริมบุญออกมา ให้ ธีประพล ธีประพลก็ กลับไปที่เสริมบุญอีกครั้งหนึ่ง อ่าครับเปลี่ยนแกนไปขึ้นทางขวาบ้าง <laughs> อ้าวแล้วดูครับแม่ มือไปหน่อยครับจับบอลไม่อยู่ครับจิรายุ ดูครับ คำเจริญได้ทุ่มขึ้นมาก็ โดนดักออกไปได้ครับได้เป็นลูกทุ่มครับของคำเจริญวิทยาคม
กำลังจะทุ่มครับไม่ลังเลครับ <laughs> ไม่รู้จะให้ใครดีครับทุ่มมาจังหวะนี้พักบอล แต่ว่าเป็นทางด้านสนามชัยเขตได้บอลไปครับ มาที่ทางด้านของพรหมพิริยะ พรหมพิริยะออกมาทางด้านขวาครับ อ่าครับเรียกเพื่อนมารับบอล แทงมาตรงๆครับคืนกลับมาพรหมพิริยะ ด้านซ้ายมีครับตัวเองลุยไปเองครับจังหวะนี้ยิงเลยครับติดทางด้านของ คำเจริญ อ่าครับแม่ไปแซะครับ
ได้เป็นลูก ฟาวครับคำเจริญ เนี่ยครับบังบอลได้แล้วครับแต่ว่า พรหมพิริยะครับไปทำฟาวครับ แล้วคำเจริญครับ จะได้ทำเกมบุก ออกมาทางขวาเพื่อนวิ่งมาทันไม่ทันครับแม่ไม่ทันครับแม่บอลออกหลังไปครับ
ปานุวัฒน์ศรีธาตุนะครับพยายามจะวิ่งไปเอาบอลครับ ครับเปิดบอลขึ้นมาครับ สนามชัยเขต มองหาเพื่อนอยู่ครับย้อนกลับหลังมาให้กับทางด้านทีประพล อ่าครับเล็งอยู่ครับทีประพลออกไปทางด้านขวา แล้วยังไงครับ เปิดเข้าไปข้างในครับจังหวะนี้อ่าครับได้บอลด้วยเอาครับ แม่ได้ฟาวครับจังหวะนี้เป็นทางด้านของ ทัชชัยครับไปทำฟาวครับนี่ครับ
ฟาวพงศกรครับนี่ครับ
แม่แล้วระยะนี้ครับแอดปุ้ยครับ
<laughs> เอาอีกแล้วครับ
อืม ครับ
ดูครับมีใครยืนอยู่ที่ลูกฟุตบอลของโวบ้างครับเดี๋ยวดูครับ
ครับ
แม่ต้องสั่งกำแพงดีๆครับธนชาติ หลาศรีครับผู้รักษาประตูของคำเจริญวิทยาคม แล้วคนที่จะยิงน่าจะเป็นกัปตันทีมครับ ทีประพล ทีประพลวิ่งมาใส่ด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห แม่ต้องบอกว่ายืนตำแหน่งได้ดีครับ
ครับ
แล้วเปิดบอลยาวขึ้นมาครับ คำเจริญแม่ต้องมงสกัดทิ้งออกไปครับ
นี่ครับเขาบอกว่า ครับเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนยิงมาเลยผู้รักษาประตูได้อยู่จุดได้ดีครับ เขาบอกสนามชัยเขตมีเด็กแฝดครับอำเภอหนองกรุงศรีนะครับผมเห็นชื่อแล้วครับตอนนี้ครับ
นามสกุล
นรากรกับพงศกรศรีลาพัฒน์ครับ
นามสกุลศรีลพัฒน์นะครับนามสกุลเดียวกันเพราะว่าเป็นแฝด
ครับ หมายเลข ฮะหมายเลขสิบเอ็ดครับลงมาก่อนครับ
ครับ
เอาครับดูจังหวะนี้ก่อนครับพรหมพิริยะ ให้มาตรงกลาง แล้ว แม่โดนจี้มาครับก็ต้องคืนหลังไป เอาครับเปลี่ยนข้างมาทางด้านของทีประพล คืนกลับมาให้ผู้รักษาประตู ออกไปด้านขวาครับ อ่าครับข้ามมาได้และให้มาทางด้านขวาจังหวะนี้ แตะบอลหลบมาแล้วซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสะใจเลยครับ
สะใจ
โอ้โห
เป็นพงศกรศรีราพัฒน์ครับนี่ครับโอ้โห
เพิ่งเอ่ยถึงครับโอ้แฝดครับอ่า
อ๋อนี่เป็นแฝดที่เราพูดกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับไม่รู้แฝดพี่หรือแฝดน้องครับ
โอ้แต่ลูกนี้เข้าซ้ายลูกนี้โอ้โหยิงลูกนี้
ครับ อื ม
รวดเร็วรุนแรงแม่นยำดีเหลือเกินครับ
สวยงามทีเดียวครับ
ธนชาติลาศรีครับผู้รักษาประตูของคำเจริญหมดสิทธิ์ครับลูกนี้ เอาละครับ คำเจริญโดนนำไปก่อนแล้วครับ
ดูครับจะแก้คืนยังไงครับ เรียกเพื่อนมาเอาบอลครับ ซ้ายขวามี ตรงกลางก็มีรออยู่ครับให้มาทางด้านขวา จับบอลได้โดนแซะไว้ครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับได้บุกต่อครับ
นี่ครับบังบอลไว้ได้แล้วครับพิพัฒน์ครับแต่ว่าโดนผู้เล่นของสนามชัยเขตครับ เข้าด้านหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกครับ แล้วเกียรติศักดิ์บุตรดาครับ จะเป็นคนเปิดลูกฟรีคิกเข้าไปครับ ดูครับมีเพื่อนเข้าไปยืนอยู่กับผู้รักษาประตูเหมือนกับทีมอาร์เซนอลเลยครับ
ครับ อาร์เซนอล
<laughs> ดูครับ
เจ้าแห่งลูกตั้งเตะ
แล้วใส่ลูกนี้ครับบดบดไปหน่อยเข้ามาลูกนี้โอ้โหยังเคลียร์สกัดออกไปได้ครับ แหม คนที่เข้าไปซ้ำคือพิพัฒน์บรรดาศักดิ์ครับ
ครับ นี่ครับ
นี่ครับโอ้โห เกือบถึงด้วยนะครับน่ะ
ตอนนี้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านคำเจริญ พิพัฒน์ ทุ่มมาจังหวะนี้เข้ามาข้างใน ยังไม่มีอะไรครับมงแย่งกัน แล้ว
ดูครับยังไงครับเอาละครับ เอาบอลคืนกลับมาได้ครับคำเจริญออกไปทางซ้าย เงยหน้าดูเพื่อนครับ ยังส่งไม่ได้ครับกลับคืนมาตั้งกันใหม่ ดูครับออกมาแล้ว โอ้โห ดูครับ
ไม่มีใครเอาครับ
ส่งไม่ตรงเพื่อนครับส่งเสียออกไปครับธนพัฒน์ตระการครับ
ครับ ครับสนามชัยเขตจะได้ทุ่มมาครับโดยทางด้านของธีรพล ธีรพล ทุ่มมาครับ
นี่ครับ ยังไงครับ แล้ว อ่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์แล้วครับ ดูครับณวัฒน์ครับแหม แล้วเล่นมาแล้วครับลูกนี้ สนามชัยเขต คือหลังมาที่ผู้รักษาประตูครับเสริมบุญสาดยาวทิ้งขึ้นหน้ามาแล้วเก็บบอลได้ด้วยครับแล้วตวัดเข้าในคนเดียวครับจ่อจ่อไม่ยิงจังหวะแรกแล้วยังไงครับส่งมาใส่ลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห สองประตูต่อศูนย์เลยแล้วครับ
ครับ
ทำกันสวยจริงๆครับลูกนี้ โอ้โหแล้วคนยิงนี่เป็นคนเดิมหรือเปล่าครับ
อ่าครับดูภาพช้าครับจังหวะนี้
ดูครับโอ้โหใจกว้างมากครับเบอร์สิบสามครับ พรหมพิริยะโอ้โหแล้วไหลคืนมาลูกนี้ครับนี่ครับ
อ่าใช่ครับ อ่า ใช่เลยครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเบอร์เจ็ดครับคนที่ยิงครับเป็นจิรยุ อ้นสูงเนินครับ
ใช่เลยนี่คือน้ำจิตน้ำใจที่ <laughs> แม่ให้มาเนี่ยงามหยดเลยครับ
อ้าวแล้ว
อ่าแล้วครับ เปลี่ยนประตูเลยครับ
คำเจริญคำเจริญครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูเลยครับโดนไปสองประตูครับ
แอดปุ้ยครับคำเจริญครับ
แต่ลูกที่โดนนี่ก็มันก็ไม่รู้จะเซฟยังไงครับ
ครับ
แล้วลงมาใหม่ครับ ดูครับคำเจริญ จะขึ้นเกมยังไงครับพิงได้แล้วเพื่อนมีเติม ได้ไหมอ้าวแล้วไปได้ด้วยครับแม่แต่โดนตัดไปได้แล้วครับ ดูครับสนามชัยเขต กลับมาตั้งกันที่ เสริมบุญออกไปทางขวา ฝากบอลมา ดูครับตอนนี้สนามชัยเขตครับ นำอยู่สองลูกก็เล่นง่ายขึ้นครับ ดูครับ ส่งบอลมาแต่ไม่ตรงเพื่อนครับ แหมปล่อยออกหลังไปเลยเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ
อ่านะครับ มีสายรายงานมาบอกว่าผู้รักษาประตูเจ็บครับอ่า
อ๋อครับ
อ่าครับก็เปลี่ยนลงมาครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นพงศกรนะครับ คนเดิมครับ สองศูนย์ครับ เอาครับ มาดูครับ คำเจริญจะแก้ไขยังไงครับ ฝ่ายมาตรงกลางครับ
แล้วขึ้นมาสามคนเลยครับสนามชัยเขตออกมาแล้วเป็นยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นเบอร์ห้าครับ กนกเทพศรีเนตรครับโอ้โห
สามศูนย์ไปแล้วครับแม่
คือขึ้นมาสามคนอย่างนี้ก็ไม่รู้จะป้องกันยังไงครับแนวรับของคำเจริญดูครับเนี่ยครับ โอ้โหยิงอย่างนี้ครับ ผู้รักษาประตูที่ลงมาใหม่อย่าง ณัชชนจานพันธ์ก็หมดสิทธิ์นะครับผู้รักษาประตูของคำเจริญ
ก็ ทางด้านของสนามชัยเขตนี่ก็ ถ้าอย่างปีที่แล้วนะครับข้อมูลจากปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ เป็นทีมบอลที่อาจารย์ชอบพาไปเดินสายเตะแหละครับ
อ่า
รายการอื่นๆเลยฮะ
ใช่ครับเพราะดูจากสายตานี่คือเหมือนเล่นกันเป็นระบบเลยนะครับเนี่ย
ครับ เอาครับจังหวะนี้บอลออกไป เอาครับดูครับคำเจริญจะเล่นยังไงกับสนามชัยเขตนะครับมาที่ทางด้านซ้ายครับ และก็ย้ำไหมไหมฮะผู้รักษาประตูไม่ครับ ให้มาตรงกลางเลยครับแม่กล้าให้ด้วยครับ และคืนกลับมาผู้รักษาประตู เอาครับยังเล่นกับทางเดิมอยู่ครับ แล้วยังไงครับด้านซ้ายหน้ามีว่างอยู่ครับเอาครับเปิดมาไหมครับอ้าวเปิดใจเปิดไปทางด้านขวาแต่ยังติดอยู่ครับ ดูครับ มาทางด้านขวาบ้างครับ ยกมาจังหวะนี้เอาครับมงออกไป
คือ สนามชัยเขตนี่ยืนคุมโซนกันเต็มพื้นที่ของสนามไปหมดนะครับ
ครับ ก็ต้องหาช่อง
ใช่ครับ
<laughs> หาช่องยากหน่อยครับเอาครับคำเจริญได้บอลแล้วเขี่ยไม้เพื่อนจังหวะนี้บังมาผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปครับไม่มีอะไรครับ
ผู้ตัดสินบอกเข้าที่บอลครับ
ครับสนามชัยเขตจะได้โต้มาแล้วครับข้างหน้ามีอยู่คนหนึ่งแต่ว่าตัดสินใจคือหลังมาก่อนครับไม่รีบครับ ครับด้านซ้ายมีทางด้านของธีรพลอยู่ แต่คือมาให้ผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูเปิดมาลูกนี้พักอกมาให้เพื่อนคำเจริญทำได้ดีครับจังหวะนี้ รับบอลแม่จับไม่ค่อยดีแล้วมีโอกาสยิงโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับ
นี่ครับมันต้องลองยิงบ้างครับเป็นเบอร์สิบครับ ดูครับกิตนัยครับลองส่องไกลดูบ้างครับเจาะใกล้ๆไม่เข้าก็ต้องลองยิงไกลครับ แหมถือว่าได้ลุ้นครับ
สนามชัยเขตแปดริ้วไหมใช่ครับสนามชัยเขตครับ เอาครับ ดูครับออกมาทางด้านซ้ายครับ ให้กับทางด้านคมพิริยะ คมพิริยะลากมาจังหวะนี้สับขาหลอกครับ แม่แต่ว่าโดนปะทะกันอยู่ครับเอาครับผู้ตัดสินไม่ว่าไงครับเพราะว่าเห็นได้เปรียบอยู่แม่เขี่ยมาลูกนี้ไม่ฟาวครับ คำเจริญได้บุกแล้วจังหวะนี้ ได้บอลข้างหน้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับวิ่งตามมาก็เป็นแผงเหมือนกัน และยิงเลยครับจังหวะนี้ครับ
ก็ได้เป็นลูกเตะมุมครับ โอ้โหแล้ววิ่งไปเก็บบอลเองเลยครับ <laughs> แหม
ครับ มาครับ
พานุวัฒน์ศรีธาตุครับ คำเจริญเอาเล่นสั้นมาแล้วครับลูกนี้แล้วลองยิงดูลูกนี้ก็ติดบล็อกของสนามชัยเขตอีกครับแล้วจะได้โต้ครับแต่แต่ครั้งหน้าไม่มีใครครับ คำเจริญคืนกลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูเลยครับ ธนชน ขึ้นเกมมา ดูครับว่าจะไปทางไหนส่งกลับมาแล้วพลิกได้ครับลูกนี้จะได้เปิดเข้ากลางไหมหรือจะโยกเข้ามายิงเองแล้วลองดูยิงดูลูกนี้มาก็ยังไปเข้ามือของเสริมบุญครับเสริมบุญออกบอลเร็วมาเลยครับเอาแล้วครับสนามชัยเขต สามศูนย์ยังไม่เป็นที่พอใจครับ
<laughs> ก็อาจจะเพลาลงหน่อยครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสบุกนี่ทำแน่นอนครับสนามชัยเขตครับเอาครับออกมาทางด้านซ้าย แล้วแม่เกี่ยวไว้ได้ครับยังเกี่ยวไว้ได้อยู่เปิดยาวมาก็ยังไม่พลาดครับคำเจริญ เอาครับให้มาตรงกลางดูครับมีโอกาสยิงไหม ยังไม่มีแล้วยังไงครับเบียดแย่งกัน เอาครับ แหมกระแทกกันจังหวะนี้เอาครับทางด้านสนามชัยเขตได้บอลครับ ก็ยังคืนกันมาหลังครับ ให้มาที่ทางด้านผู้รักษาประตูเสริมบุญ ออกไปทางด้านขวา ข้างหน้านี่มีเพื่อนวิ่งรออยู่แล้วครับเอาให้มาจังหวะนี้เบิ้ลคืนมา นี่ครับให้มาทางด้านขวา แล้ววิ่งทำทางไปยังไม่ให้ครับยังไม่รีบครับจังหวะนี้ย้อนคืนกลับมา มาครับ จะเล่นยังไงครับแหมก็คืนมาที่ทางด้านเสริมบุญอีกครับผู้รักษาประตู เล่นกันอยู่สองคนกับทีปพลครับตอนนี้ ทีปพลเรียกเพื่อนมาเอาบอล เปิดเข้าไปจังหวะนี้พักอกไว้แต่ว่ามันยังไม่ได้บอลครับ เอาครับ ลองลองเปิดมาบ้างก็แต่เพื่อนรับไม่ดีครับ
เหมือนบอลไปติดหลังตัวเองครับ
ใช่ครับ <laughs> ติดพวกเดียวกันเอาครับ
เสริมบุญผู้รักษาประตูของสนามชัยเขตนี้ใช้เท้าเล่นบอลดีมากนะครับผมน้องเอก
ครับ ทักษะดีมากครับ
ใช่ครับ
ก็มีหลายลูกที่เซอร์ไพรส์เสริมบุญนะเพราะว่าบางที ส่วนใหญ่ผู้รักษาประตูจะออกซ้ายออกขวาแหละครับนี่อันนี้จังหวะกระแทกก่อนครับแต่ว่านี่กล้าให้ไปไปตรงกลางได้ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับคนนี้ครับเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆสนามชัยเขตครับ
ใช่ครับ ใช้ ครับใช้เท้าดีเหมือน เอ่อโอนาน่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยป่ะครับปล่อยอยู่ <laughs>
เอาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาครับนี่ฮะดูครับผู้รักษาประตูครับนี่ฮะทักษะครับ
นี่ครับ เอสัก
อ่า เหมือนเขาได้ยินเราชมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาครับนี่ฮะเปิดบอลเนี่ยคือเนี่ยฮะถึงพอดีครับ
เนี่ย คือไม่ได้โยนมั่วซั่วครับเนี่ยครับแล้วโยนมาเพื่อนได้เปรียบด้วยแล้วโอ้โหแล้วมีเพื่อนรออยู่แล้วก็ดกมาลูกนี้คนเดียวมองวงตรงนี้โอ้โห
อ่าฮะ โอ้โหจะเหลือเหรอครับเนี่ย
เนี่ยครับเป็นเบอร์สิบสามครับพรหมพิริยะ พรหมบุตรครับแหม
เราบอกว่าตั้งคอรอเลยครับพรหมพิริยะครับโอ้โห
แฟนๆชอบใจเลยครับ
เนี่ยครับดูครับภาพช้าต้องชมคนเปิดด้วยครับ ยกมาอย่างนี้แม่ตั้งคอรอหม่งครับ
ณวัดครับเนี่ยครับขึ้นมาแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหวงจ่อๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับพลพิริยะ
ก็ดูแล้วก็ออกมาเลยครับพอหม่งได้
ครับ
ออกมาแล้วครับพรหมพิริยะครับ
ก็ต้องเก็บตัวครับเพราะว่ายังมีรอบต่อไปให้เล่นอยู่ครับ
อ่า ครับ
สกอร์นำ ห่างถึงสี่ประตูต่อศูนย์แล้ว
ครับตอนนี้เรามาดูทางด้านของคำเจริญวิทยาคมครับว่าจะได้ประตูแรกหรือเปล่าครับเอาครับให้มาด้านนี้แม่ โดนเขี่ยออกครับ
คำเจริญวิทยาคมครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แล้วดูครับ
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนให้ข้อมูลอยู่นะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อเขามีชื่ออยู่ครับคำเจริญ เอฟ ซี นะฮะ
อืม
บอกอำเภออยู่
ดูครับยังไม่ยอมครับคำเจริญ ก็มาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งทีก็อยากมีประตูกลับบ้านนะครับ ออกมาทางขวา ลองไหมลองใส่เองไหมเข้าซ้ายแหมไม่
โอ้โหน่าใส่เองมากเลยครับแม่ใจดีให้เพื่อน
ใช่ครับ แล้วดูครับพอไม่ยิงแล้วขึ้นมาทั้งโอ้โหแต่ยังดีครับนี่ครับลงมาช่วยตัดบอลไว้ได้ครับ
เอาครับ เออ
อืม
นี่ครับครบเครื่องครับสมกับที่แฟนชอบครับเจ้าแฝดครับพงศกรศรีลาพัฒน์ครับ อื้อหือเบอร์สิบเอ็ดครับ
คำเจริญ ขึ้นมาลากมาเองลูกนี้แล้วส่งทะลุช่องแม่ไม่ผ่านครับแต่ยังได้อยู่เปิดมาลูกนี้แม่ก็ลึกไปถึงเสริมบุญนี่ครับ
แหมแต่ว่าก็ว่าแล้วครับมาที่ฟุตบอล เจ็ด เอช ดี ของเราเนี่ย นี่ครับนักเตะเยาวชนเราได้เห็นความสามารถของพวกเขานะครับโอ้โหและอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นทีมชาติไทยในอนาคตก็ได้นะครับ
อืม ใช่ครับ
โอ้โหแต่ละคนนี่เล่นกันสนุกจริงครับ เอาครับ ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับสองทีมครับ จังหวะนี้คำเจริญได้บอลและยิงเลยครับแหมเอาตรงตัวผู้รักษาประตูต้องตะครุบเหมือนกันครับโอ้โหบอลมันแรงเลยครับ
<laughs> ดูครับ เสริมบุญครับแม่ได้ออกแรงเซฟแล้วต้องตามมาตะคุบครับ เอาละครับ บอลกลับมาแล้วเอาแล้วได้ด้วยครับสนามชัยเขตโอ้โหแล้วได้เป็นลูกฟาวครับ แม่ วีรวัฒน์ครับไปทำฟาว เนี่ยครับรังสิมันได้บอลไปแล้วดูครับ โดนวีรวัฒน์เข้าไปสะกิดด้านหลังครับ แล้วฟรีคิกครับ รังสิมันครับคนโดนทำฟาวก็ลุกขึ้นมายิงเองครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับดูครับว่าจะมีประตูเกิดขึ้นในเกมนี้อีกหรือเปล่าครับ
ครับ
วิ่งมายิงครับรังสิมันปั่นมาลูกนี้แม่ไม่ตรงประตูครับ
ครับยังได้เล่นอีกเพลย์นึงครับของคำเจริญวิทยาคมครับเล่นยังไงครับแม่จ่ายอย่างนี้
อ้าว
<laughs> อันตรายครับโอ้โหเห็นเล่นแล้ว เอาครับ ก็ยังไม่มีอะไรครับบอลอยู่ที่สนามชัยเขตครับด้านหลังครับอ่าแล้วอันนี้ก็เล่นน่ากลัวเหมือนกันครับ
อ้าวแล้ว
อ้าวนี่ครับโอ้ย โอ้เกือบตีไข่แตกครับโอ้เสียดายเลยครับทางด้านอภิรักษ์ขาวแก้วครับ
โอ้โหเสียง
โอ้
เสียงในสนามนี่ฮือพร้อมกันเลยครับ
ดูครับ
โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โหนี่ครับเล่นอันตรายครับผมเพิ่งบอกอยู่หมาดๆครับ โอ้
เออ
อ่าโอ้เนี่ยครับโค้ชครับ
ดูครับตอนนี้เวลา ยี่สิบ นาทีนี้หมดลงแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
อ่า มาพร้อมเสียงนกหวีดครับ
ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ เป็นโรงเรียนสนามชัยเขตครับ เอาชนะโรงเรียนคำเจริญวิทยาคมไปได้ครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้ในสนามชัยเขตนี่เตรียมตัวมาดีจริงๆครับ โอ้โหครับ ก็จะไม้จะมือครับเป็นกำลังใจให้กับคำเจริญวิทยาคมด้วยครับ
จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับถือว่าเล่นได้ดีทีเดียวครับ แต่ว่านี่ครับความจี๊ดจ๊าดครับของสนามชัยเขตครับ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งแล้วครับที่เราจะได้เห็นกันครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเอาชนะไปสี่ต่อศูนย์ครับ ครับมาดูไฮไลท์กันครับ นี่ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มก็เกมก็สนุกเลยทีเดียวครับนี่จังหวะนี้จุดเริ่มต้นครับ ได้ฟาวล์ครับ พงศกรศรีลพัฒน์นี่เลี้ยงเลี้ยงอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็มายิงเองครับจังหวะนี้ แหมมันเข้าซองไปก่อนครับ นี่ครับแล้วก็มาครับเลี้ยงมาเองครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายนี่แหละครับนี่ครับ กำลังพูดถึงอยู่เลยครับว่า มีแฝดอยู่ครับและนี่ครับ ซัดเต็มข้อครับ สองลูกติดเลยครับ พงศกรศรีลาพัฒน์ครับ จำชื่อนี้ไว้ครับ นี่ครับ แล้วก็หมายเลขห้าครับกนกเทพศรีเนตรครับ แต่ด้วยขวาเข้าไป ทีมจากแปดริ้วฉะเชิงเทราครับ ก็มีโอกาสบ้างเหมือนกันครับคำเจริญ ยิงเฉียดเสาออกไป และจังหวะนี้ครับ ดูครับยกมาตั้งคอรอหม่งครับของทางด้านพรหมพิริยะพรหมบุตรครับ นี่ครับ
จ่อเหลือเกินครับ
ครับมันจ่อจนไม่รู้จะจ่อยังไงแล้วฮะ โอ้ผู้รักษาประตูนี่ ไม่ไหวครับ มันจ่อมากครับ นี่ครับแม่ อาครับถ่ายรูปกันครับ นี่ฮะไม่ต้องมองจากไหนฮะนี่ฮะใช่ครับใช่ครับที่จับปากอยู่นั่นแหละฮะ
นี่ครับ กระเป๋าชมพูทั้งคู่นั่นแหละครับนี่ครับโบกมือให้กล้องเลยครับ
นะฮะกระเป๋าชมพูทั้งคู่ครับอ่าโบกมือหน่อยฮะเออโบกมือหน่อ
เออ โอ้โห
ยหันทางนี้เลยหันหันซ้ายซ้ายซ้ายนี่แหละฮะนี่แหละใช่เลยครับเข้ากล้องพอดีเป๊ะฮะโอ้ยเยี่ยมเลยครับ
นี่ครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่ามาเชียร์ทีมไหนครับเนี่ย
เชียร์ทีมไหนครับ เชียร์ทีมอะไรครับ อ่านปากได้ไหมแอตต้น <laughs> อ่าอ่าที่กำลังจะลงเนี่ยแหละครับอ๋อ
อ๋อ
นะครับกองเชียร์หมวกขาวครับ อืม
กันสูตรกัน
อ๋อ
อ๋อเชียร์กันนะ
สองสาวเมื่อกี้นี้มาเชียร์กันสูตรนะครับเดี๋ยวจะลงสนามคู่ต่อไปเนี่ยครับ
ครับ ก็นี่ครับจบไปแล้วครับเหลืออีกสามคู่เท่านั้นครับ ลองลองดูครับการการสูตรที่เมื่อสักครู่ที่น้องเชียร์นะกำลังจะแข่งคู่ต่อไปแล้วครับมาบยางคอนวิทยาคมครับจะเจอกันครับ ครับฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ดHD แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองและกระซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโว โรงพยาบาลบางปะกอกหนึ่ง
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ที วี และบักกะบูช็อปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ